ก็ได้ตรงเข้ามาทักทายทำให้คนอื่นพากันหันมาดูเต็มไปหมดบางคนก็แต่งตัวดีบางคนก็ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่คนเหล่านี้ส่วนมากนั่งอยู่กับพื้นดินต่อมาสักครู่ก็มีคนนำอาหารมาให้รับประทานอาหารเหล่านั้นใส่สำรับมาให้อย่างดีมีขันน้ำ และไม่มีช้อนส้อม คุณสุวรรณจึงถามผู้เอาอาหารมาให้ว่าไม่มีช้อนส้อมให้ด้วยหรือเขาตอบว่าเธอไม่ได้ทำไว้นี่และจะเอาช้อนส้อมที่ไหนมาให้กินเล่า จึงทำให้คุณสุวรรณนึกขึ้นได้ว่าในการทำบุญถวายสังฆทานในวันเกิดหลายครั้งไม่เคยเอาช้อนส้อมถวายพระเลย และตอนนี้ก็ได้รู้ตัวว่าตายมาแล้วเธอรู้สึกเสียดายและเสียใจว่าทำบุญได้ไว้น้อยมากแต่แก้ไขอะไรไม่ได้เสียแล้วตกลงต้องรับประทานข้าวด้วยการใช้มือปึ๊บ อื้อล้างและคนอื่นๆนั่งดูกันเป็นแถว ความรู้สึกเสียใจทำให้รับประทานข้าวไม่ไม่ได้มากนะ จึงรีบอิ่มและยกน้ำขึ้นดื่มพออิ่มแล้วเพื่อนๆและคนเหล่านั้นก็ได้มาขอรับประทานบ้างคุณสุวรรณก็อนุญาตแต่พอพวกเขายกน้ำขึ้นดื่มก็ต้องรีบวางร้องว่าร้อนร้อนรับประทานไม่ได้ผู้ชายที่พาตัวคุณสุวรรณมาจึงพูดขึ้นว่า กินไม่ได้ของใครก็ของมันสิ แล้วคุณสุวรรณก็เล่าต่อไปอีกว่าต่อมาชายคนที่พาตัวเขามาก็มาพาตัวคุณสุวรรณไปดูสภาพเหตุการณ์ต่างๆที่มองเห็นที่คุมขังแห่งหนึ่งมีรั้วล้อมรอบป้องกันเป็นแข็งแรงแต่ไม่ได้มุงหลังคามีคนนั่งตากแดดตากฝนบางคนก็ชกต่อยกันอุตลุดหน้าตาแตกยับเยินเลือดไหลโซมใบหน้าและไหลไปตามตัวผู้นำพาบอกให้ทราบว่านี่แหละบาปชนไก่กัดปลากัดกัน พอตายแล้วก็ต้องมาต่อยกันอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้แหละ จากนั้นได้พาเดินต่อไปผ่านอุโมงค์มืดมากจนน่ากลัวได้ยินแต่เสียงคนร้องไห้โหยหวนครวญครางมองไม่เห็นตัวผู้ชายคนที่นำมาก็อธิบายว่า นี้เป็นพวกบาป ที่ฉ้อราษฎร์บังหลวง มีกรรมหนักมาก เพราะเท่ากับโกงคนทั้งประเทศจากอุโมงค์แห่งนั้น เขาถามว่าอยากจะดูอะไรอีกไหม คุณสุวรรณก็ตอบว่าไม่อยากดูอีกแล้วชายสองคนจึงบอกว่าดีละฉันจะพากลับไปถ้าไปถึงเมืองมนุษย์แล้วจงทำบุญให้ดีทำให้มากๆจงทำแต่กรรมดีเวลาตายจะได้ไม่ลำบากจงจำไว้ให้ดีนะ นับแต่นี้ไปอีกยี่สิบเก้าปีฉันจะไปรับอีกครั้งหนึ่ง พูดจบก็พาตัวขึ้นรถไฟ และระหว่างทางที่เดินทางขึ้นรถไฟได้เห็นคนอยู่สองฟากทางเต็มไปหมดล้วนแต่หน้าเศร้าหมองเนื้อตัวขมุกขมอมไม่มีบ้านช่องที่จะอยู่อาศัย นั่งบ้างนอนบ้างตากแดดตากฝนไม่มีร่มไม้ชายคาที่กำบังเลยแล้วชายสองคนที่พาตัวไปก็กล่าวว่า คนพวกนี้เมื่ออยู่เมืองมนุษย์ไม่เคยทำบุญให้ทานเลยพอตายมาแล้วต้องทนทุกข์ทนทรมาน ทนลำบากเหมือนที่เคยอยู่นี้และนี่เป็นเพียงชั้นแรกชั้นที่สองต้องรับกรรมหนักกว่านี้มาก แล้วคุณสุวรรณก็เล่าอีกว่าเมื่อชายสองคนพามาถึงบ้านก็จับตัวเหวี่ยงขึ้นมาบนที่นอนก็พอดีตื่นลืมตาขึ้นมามองเห็นชายสองคนยืนอยู่ข้างๆเวลาที่ลืมตาขึ้นนั้นเป็นเวลาตีห้าใกล้สว่างแล้วชายคนหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า เราไปกันเถอะจนสว่างแล้วเดี๋ยวคนอื่นๆจะเห็น ก่อนจากไปยังได้หันมากำชับคุณสุวรรณว่าอย่าลืมที่สั่งไว้นะจงทำบุญไว้มากๆอีกยี่สิบเก้าปีจะมารับใหม่ คุณสุวรรณได้บอกให้ญาติพี่น้องที่มาเฝ้าดูอาการในที่นั้นให้ดูผู้ชายทั้งสองก็ไม่มีใครเห็นพอลืมตาขึ้นนั้นอาการเจ็บป่วยต่างๆก็หายวันหายคืนจนเป็นปกติในไม่ช้า และต่อมาอีกสามวันนายจรูญสามีนางทุเรียนก็มาเยี่ยมและบอกว่านางทุเรียนตายเสียแล้วที่จังหวัดสิงห์บุรี ในวันตรง กับวันที่ ที่คุณสุวรรณไปพบบนรถไฟผีพอดีคุณสุวรรณจึงบอกถึงคำสั่งเสียของนางทุเรียนที่ว่าให้ระวังรักษาตัวให้ดีจะตายโหงนายจรูญได้ฟังแล้วก็หัวเราะพูดทีเล่นจริงๆว่าฉันไม่เชื่อฉันยังแข็งแรงยังไม่ตาย แต่ก็ปรากฏในภายหลังว่าเมื่อนายจรูญกลับจากเยี่ยมคุณสุวรรณแจ้งมงคลแล้ว ไม่กี่วันนายจรูญก็ได้ไปงานกินเลี้ยงแห่งหนึ่งขากลับขับรถด้วยความเมาไม้รถประสบอุบัติเหตุคว่ำลงข้างทางนายจรูญศีรษะขาดกระเด็นตายอย่างสยดสยอง เรื่องทั้งหมดนี้เป็นความจริงเวลานี้ดิฉันอายุสี่สิบสามปีแล้วยังเหลืออีกสิบหกปีเท่านั้นดิฉันก็จะจากโลกนี้ไป คุณสุวรรณแจ้งมงคลกล่าวในท้ายสุดและยืนยันอย่างเชื่อมั่นว่าเมื่ออายุครบอีก ยี่สิบเก้าปีตามที่ชายทั้งสองคนบอกไว้แล้วเธอจะต้องตายแน่ๆ เกี่ยวกับ ผู้รวบรวมในชั้นลุ่งอิน เรื่องสภาพเมืองนรก บันทึกโดยนางบุญชูศรีผ่องโรงเรียนวัดจุฬามณี วันนั้นเป็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าข้าพเจ้าได้ไปทำกิจวัตรประจำวันของข้าพเจ้าคือเป็นครูน้อยประจำโรงเรียนประชาบาลตำบลสามโก้สี่หรือวัดมงคลธรรมนิมิตรอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองตามปกติแต่วันนั้นเป็นวันที่ข้าพเจ้ารู้สึกเกียจคร้านไม่มีกำลังใจที่จะสอนเด็กและประกอบกับความง่วงผิดปกติ ซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่ได้ไปอดนอนที่ไหนมาแต่เป็นเพราะเหตุใดไม่ทราบทำให้ข้าพเจ้าง่วงอยากจะหลับอยู่เสมอในวันนั้นเลยเป็นเหตุที่ทำให้จิตใจของข้าพเจ้าไม่เป็นปกติ แต่ข้าพเจ้าก็จำต้องทนสอนต่อไปจนหมดเวลา บ่ายสามโมงสิบห้านาทีซึ่งเป็นเวลาเลิกทำการสอน พอปล่อยเด็กกลับบ้านแล้วข้าพเจ้าก็เดินมาบ้านซึ่งห่างจากโรงเรียนประมาณสามเส้นเศษ ข้าพเจ้ามาถึงบ้านก็เริ่มผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว และปฏิบัติกิจประจำวันคือหุงข้าวกวาดบ้านถูบ้านและอาบน้ำตนเองและบุตร เมื่อเสร็จงานบ้านแล้วข้าพเจ้าก็นำเสื่อมาปูและนอนเล่นกับบุตรสองคนในขณะนั้นเวลา สี่โมงเย็น ประมาณสี่โมงครึ่งเศษต่อมาข้าพเจ้าหลับไปเมื่อไหร่ไม่ทราบ ข้าพเจ้ารู้สึกตัวต่อมาต่อเมื่อตัวของข้าพเจ้าเองมายืนอยู่ใต้ร่มไม้มีต้นมะพร้าวขนุนมองดูสวยงามมากมะพร้าวและขนุนกำลังมีผลดก แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าที่ข้าพเจ้ายืนอยู่นั้นเป็นที่ใด เมื่อมองดูไปรอบๆบังเอิญสายตาของข้าพเจ้าก็มองไปพบถนนสายหนึ่งยาวเหยียดไปข้างหน้าด้วยความอยากรู้ข้าพเจ้ายกเท้าจะเดินขึ้นไปบนถนนสายนั้นแต่ยังไม่ทันที่เท้าของข้าพเจ้าจะถูกกับถนนข้าพเจ้าก็สะดุ้งเพราะได้ยินเสียงคนพูดและเสียงดังเหลือเกินดังคล้ายตวาดเสียงนั้นดังมาจากทางหน้าของข้าพเจ้าว่า อ๋อบุญชูเหมาะเลย มาเถิดนายให้มารับถึงเวลาแล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังนั้นก็บอกว่าไม่ไปหรอก พร้อมกับผละออกวิ่งหนีทันทีแต่ชายทั้งสี่คนก็มารับและเดินตามไปและพูดว่า ถึงเวลาแล้วไม่ไปไม่ได้ข้าพเจ้าก็หันไปบอกว่าลุงไปบอกกับนายเถิดว่าฉันผัดไปก่อนฉันยังไปไม่ได้หรอกแต่เขาก็ตอบมาอีกว่าผัดกับข้าวไม่ได้เองต้องไปไปผัดเอง เมื่อหมดทางเลี่ยงข้าพเจ้าจึงบอกว่าถ้าเช่นนั้นต้องคอยก่อน ฉันต้องไปบอกคนทางบ้านเสียก่อนเพราะที่มาเที่ยวนี้ไม่มีใครรู้ และข้าพเจ้าก็เดินข้ามรั้วบ้านขึ้นบันไดก็ไปพบบนบ้านสว่างไปด้วยตะเกียงเจ้าพายุและมีชาวบ้านมานั่งกันอยู่เต็มบ้านพร้อมกับทั้งร้องไห้ ข้าพเจ้าขึ้นบันไดไปก็วิ่งผลักขึ้นตรงบันได ไปหาสามีของข้าพเจ้า ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆของหมอ ข้าพเจ้าเสียหลักสะดุดชายเสื่อล้มลงไป เมื่อข้าพเจ้าลุกขึ้นมาชาวบ้านใกล้เคียงที่นั่งอยู่บนบ้านข้างๆ ข้าพเจ้านั้นต่างพากันถอยหลังหนีไปรวมกันอยู่หน้าครัวหมดแล้วก็ต่างชิงถามกันว่าครูฟื้นแล้วเหรอครูไม่ตายหรือครูไม่ได้หลอกพวกฉันไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าก็บอกพวกนั้นว่าอย่ากลัวฉันเลยแต่ฉันอยากจะพูดอะไรด้วยสักหน่อยแล้วก็ต้องไป เพราะเขามารับฉันแล้วอยู่ไม่ได้ฉันยังไม่อยากตายขอผัดเขาเขาไม่ยอมเขาบอกให้ไปผัดกับยมบาลเองฉันจึงจะต้องไปและฉันก็ขอร้องทุกๆคนด้วยว่าขอให้เก็บศพฉันไว้สามวันก่อนถ้าไม่กลับหมายความว่าเขาไม่ยอมจึงค่อยจัดการเผา พอดีได้ยินเสียงสุนัขหอนขึ้นและข้าพเจ้าได้ยินเสียงข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงบอกว่า โน่นเขาเร่งมาแล้ว ฉันไปละลาก่อนทุกๆคนนายเจ๊ที่เป็นหมอแกเอาธูปเทียนมาให้ข้าพเจ้าแล้วบอกพระอรหังพระอรหัง ตอนนี้ข้าพเจ้าเกือบจะหมดสติแล้วรับคำพระอรหังได้สองครั้งก็หมดสติวูบไปมารู้สึกตัวว่าตัวของข้าพเจ้าเองได้เดินอยู่บนถนนสายนั้นเสียแล้ว ในระยะที่ข้าพเจ้าฟื้นและตายเป็นใหม่นี้คือฟื้นตอนเวลาประมาณสี่ทุ่ม และตายไปใหม่อีกประมาณสี่ทุ่มหกนาที ตลอดทางที่เดินไปข้าพเจ้าอยู่ตรงกลางมีคนขนาบข้างสองคนและอยู่หน้าสองคนหลังหนึ่งคน เดินมาพักใหญ่จึงมาพบโต๊ะที่ตั้งอยู่ทาง เมื่อทางเดินมีอาหารหลายชนิดตั้งอยู่บนโต๊ะมีเหล้าข้าวหมูไก่ขนมจีนน้ำยาและขนมอีกหลายชนิด คนทั้งสี่ตรงกันไปที่โต๊ะและเรียกข้าพเจ้าว่า บุญชูยังไม่ได้กินข้าวมากินเสียสิ ข้าพเจ้าก็ตรงเข้าไปกับเขา เมื่ออิ่มแล้วก็ถามว่า ของของนี้ ของใครนี่เรามากินของเขาเขาไม่ว่าเอาหรือ คนที่มีท่าทีว่าเป็นหัวหน้าบอกกับข้าพเจ้าว่าไม่มีใครเขาว่าหรอกเพราะเขาเซ่นไหว้ผีอีกสองวันข้าจะกลับมาเอา ข้าพเจ้าถามว่าบ้านใครเล่า เขาบอกว่าโน่นยังไงบ้านนางหล่ำหัวตะพานเขาทำบุญต่ออายุไว้อีกสองวันเถิดข้าจะมาเอาตัวเขาไป ข้าพเจ้ามองตามมือก็เห็นบ้านหลังนี้อยู่ข้างๆบ้าน มีลูกกรงสีเขียว ต่อจากบ้านนางหล่ำมาอีกสักใหญ่ก็พบขบวนคนยืนอยู่สองฝ้าถนนต่างชโยขอร้องรับข้าพเจ้าและร้องบอกกันว่าพวกเรามาอีกคนแล้วโว้ย ข้าพเจ้าบอกกับเขาว่าฉันไม่มาเป็นพวกแกหรอกพวกนี้ส่วนมากไม่นุ่งผ้ากันเลย จากพวกนี้ไป ถึงสวนดอกไม้ใหญ่ ดอกนั้นสวยมากเป็นทองคำทั้งดอกใบเป็นสีเขียว เป็นมันเป็นมรกตข้าพเจ้าตรงเข้าไปเก็บบ้างก็ถูกห้ามไม่ให้เก็บบอกว่าถ้ายังอยากจะกลับละก็อย่าไปเก็บ ถ้าเก็บแล้วเองจะกลับไม่ได้ข้าพเจ้าต้องเดินผ่านเลยด้วยความเสียดาย ต่อจากนี้ มีบ้านเล็กๆเป็นแถวข้าพเจ้ารู้สึกสงสัยเพราะน้อยบ้านนัก ที่จะมีคนสองถึงสามคนโดยมากบ้านละหนึ่งคน บางบ้านก็มีคนอยู่ใต้ถุนเต็มไปหมดข้าพเจ้าถามได้ว่าที่บางบ้านมีคนอยู่มากบางบ้านมีคนอยู่น้อยเกี่ยวกับทำบุญของแต่ละบุคคลบางคนทำบุญไว้ดีก็ได้อยู่บ้านสวยงามบางคนร่วมกันทำบุญสร้างด้วยกันก็พร้อมกันอยู่ อยู่บ้านในหลังเดียวกันบางคนทำบุญแต่ก่อน ที่จะทำว่าเขาเสียก่อน ทำโดยไม่ตั้งใจจะทำไปก็อาศัยใต้ถุนก็อยู่ ต่อจากบ้าน ที่มีเรียงรายไปอีกล่างไกล เดินพักใหญ่ก็พบลานกว้างใหญ่ๆมีต้นไทรขนาดยี่สิบคนโอบมีแท่นหินและโต๊ะหินอยู่โคนต้นไทรมีชายคนหนึ่ง ตัวดำ ผมหยิก ตาผอง รูปร่างใหญ่โตนั่งอยู่บนแท่นหิน ขนาดทั้งสี่ และข้าพเจ้าเดินมาถึงตรงนี้ก็ถูกเรียกว่าเฮ้ยพามาตรงนี้สิ มาถามไถ่กันดูก่อน อีนี่ดื้อนะเรียกไม่ค่อยจะมาข้าพเจ้าและชายทั้งสี่จึงเดินเข้าไปหยุดตรงนั้น พอข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นดูก็รู้สึกว่าดีใจว่ายมบาลคนนี้รูปร่างเหมือนนางเชยสิงหมี ผู้ใหญ่บ้านที่ข้าพเจ้ารู้จักจึงถามว่าอ้าวตาเชยมาเมื่อไหร่เล่า แต่กลับถูกตอบว่า เชยเชยอะไรเอ็งรู้จักข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำให้ข้าพเจ้าเงียบเสียทันที แต่ก็ยังไม่สงสัยว่ายมบาลนี้ถ้าไม่ชื่อเชยทำไมรูปร่างเหมือนผู้ใหญ่เชยจริงๆคล้ายกับว่าจะเป็นลูกฝาแฝดทีเดียวแต่ยมบาลตัวใหญ่มากข้าพเจ้า จะพูดกับยมบาลต้องแหงหน้าดูข้าพเจ้ายืนอยู่ตรงหน้าคล้ายกับเอาลูกหนูไปยืนอยู่ตรงหน้าวัวตัวกลางคืนทีเดียว ต่อไปยมบาลถามข้าพเจ้าว่าเอ็งทำไมดื้อนะข้าให้คนไปรับยังวิ่งหนีข้าพเจ้าตอบไปว่าฉันห่วงลูกเพราะลูกยังเล็กอยู่ คราวนี้ยมบาลสะดุ้งทันทีร้องว่าอ้าวพวกมึง ทำไมมันระยำอย่างนี้ผิดตัวเสียแล้วอีนั่นมันไม่มีลูกนี่หว่าเสร็จแล้วก็รีบพลิกบัญชีดูแล้วบอกว่าอีคนนั้นชื่อบุญชูจิตทอง บ้านต้นโพหมู่หนึ่งตำบลสิงห์ จังหวัดสิงห์ ตายเวลาตีหนึ่งครึ่งเป็นไข้ทับฤดูตายอีนี่ตายตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นลมตายไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัวเองจัดแจงเตรียมตัวเอาอีนี่ไปคืนมาทันที พอสี่คนนั้นเตรียมตัวไปยมบาลก็หันหน้ามาบอกกับข้าพเจ้าว่า จะดูอะไรดูเสียประเดี๋ยวจะให้เขาเอากลับไปส่งข้าพเจ้าจึงเดินดูเห็น ทนายสิริสุขรัตน์กำลังขึ้นต้นงิ้ว ต้นงิ้วนั้นน่ากลัวมากคือศูนย์แงนมองเห็นยอดลิบๆหนามไม้ยาว แต่พอขึ้นไปหนามยาวออกเองได้แทงทะลุท้อง ทะลุอกตลอดมา ตายอยู่กับหนามเขาก็เอาคีมเหล็กจับตรงเอวดึงออกมาวางตรงโคนต้น เอาน้ำในโอ่งใหญ่มาราดแล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาอีกจะเลี่ยงก็เลี่ยงไม่ได้เพราะ ใต้ต้นก็มีทหารถือหอกคอยแทงอยู่ ข้าพเจ้าเห็นหญิงคนหนึ่งขึ้นต้นงิ้วซึ่งข้าพเจ้ารู้จักชื่อม้วนจึงถามเขาว่าเอ๊ะผู้หญิงก็ขึ้นต้นงิ้วด้วยหรือเขาบอกว่าทำไมเล่ามันนอกใจผัวไปเป็นชู้กับตาหอม ต่างขึ้นขึ้นลงลงอยู่เช่นนั้น ข้าพเจ้ายังได้พบชายอีกคนหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าเคยรู้จักนายเปื้องชื่อนายเปื้องจินดาวัฒน์ถูกตัดนิ้วมือด้วนกุดหมดถามได้ความว่าชอบยิงนกในวัดสมอ บางคนที่เคยทุบหัวควายก็ถูกล่ามโซ่และถูกเชือดเนื้อเสียงร้องอู้อู้อู้น่ากลัวมากข้าพเจ้าดูเหมือน ดูด้วยความหวาดเสียว พอข้าพเจ้าเดินดูต่อไปอีกก็ได้ยินเสียงยมบาลบอกกับข้าพเจ้าว่า หิวข้าวก็ไปกินสิของเราอยู่โน่นข้าพเจ้าจึงเดินไปดูเห็นโต๊ะใหญ่ตัวหนึ่งมีของเกือบเต็มมีขันใส่ข้าวซึ่งข้าพเจ้าจำได้ว่าขันลูกนี้ข้าพเจ้าเคยใส่ข้าวไปใส่บาตรข้าวยังเต็มขันและควันร้อนขึ้นฉุยอยู่ทั้งๆที่ขันใบนี้ข้าพเจ้าจำได้ว่าอยู่ที่บ้านของข้าพเจ้าหม้อแกงถ้วยชามถาดที่ข้าพเจ้าได้พบที่นี่ก็ยังอยู่ที่บ้านของข้าพเจ้าทั้งนั้น นอกจากนี้ยังมีน้ำขวดตั้งโต๊ะข้าพเจ้าจึงถามเขาว่าเอ๊ะของฉัน ทำไมมีครึ่งขวดเท่านั้นเล่าและบางโต๊ะทำไมไม่มีเขาบอกว่า พวกเมืองมนุษย์นั้นเต็มทีมันไปทำบุญ มันเอาข้าวกับขนมไปทำมันไม่เอาน้ำมาทำบุญมันจึงต้องอดน้ำ ข้าพเจ้าได้ถามถึงวิธีทำบุญด้วยน้ำก็ได้ความว่าให้เอาน้ำไปใส่ขวดหรือขันที่ตั้งอยู่หน้าพระสงฆ์แล้วใส่บาตร เสร็จแล้วจึงกรวดน้ำแผ่กุศลต่อไปน้ำที่นำไปใส่ขวดหรือขันนี่แหละจึงจะได้กินน้ำถ้าไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่ได้กินน้ำข้าพเจ้าจึงบอกกับเขาว่าฉันได้กลับมาจะมาบอกพวกชาวบ้าน เมื่อข้าพเจ้าเดินออกมาตรงโต๊ะอาหารโยมบาลก็โยนบัญชีมาให้ข้าพเจ้าดูในบัญชีนั้นมีตัวหนังสือตัวใหญ่ๆแผ่นกระดาษใหญ่ๆเท่ากับแผ่นกระดาษดำกระดานดำที่สอนเด็กข้าพเจ้ามองดูมีชื่อคนมากแต่ข้าพเจ้าพยายามจำชื่อคนที่ข้าพเจ้ารู้จักมา ที่จะจำได้ก็คือดังนี้ หนึ่งนายบุญชูจิตทองปีหนึ่งครึ่งค่ายประทับประดู่ห้ากุมภาพันธ์ปีเก้าห้า สองนางหลำเจ็ดกุมภาพันธ์ปีเก้าห้า สามนางฉายบุญยวงศ์ สี่มีนาคมปีเก้าห้าสี่นายแม่นทองสติสี่กรกฎาคมปีเก้าห้าห้า นายปอดศรีสิงห์อีกสองปีคือสี่กุมภาพันธ์ปีเก้าเจ็ด ข้าพเจ้าจะขอเปิดดูอีกแต่เขาไม่ยอมให้เปิดเขาบอกว่าเอ็งหมดสิทธิ์ที่จะเปิดแล้วเอ็งคนใจบุญเปิดดูไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปเที่ยวบอกเขาหมด เมื่อก่อนนี้เอ็งเป็นคนทำบัญชีให้ข้าข้าข้าคิดถึงเอ็งอีกห้าปีข้าจะไปรับเพราะเอ็งจะลำบากอีกมากข้าพเจ้าบอกว่าอีกห้าปีฉันไม่มาหรอกยมบาลหัวเราะและพูดว่าเอ็งอยากลำบากก็ตามใจเอ็งแต่ถ้าเอ็งไม่มาเอ็งก็ต้องบวชลูกให้ข้าข้าก็ไม่ไปรับเอ็ง แต่ข้าจะให้คาถาเอ็งไว้ป้องกันตัวบทหนึ่ง เอ็งพยายามท่องอยู่เสมอ อันตรายและความลำบากจะลดน้อยลงไปคาถานี้ เอ็งบอกให้ทั่วๆไปเถิด เอาบุญเพาะเพาะต่อต่อไปในเมืองมนุษย์จะยุ่งกันใหญ่ เอ็งคอยจำไว้นะ ข้าจะบอกให้ แล้วบอกว่า ก่อนท่อง ตั้งนะโมเสียก่อนนะ แล้วท่องจะลงจากบ้านหรือจะนอน ท่องอยู่เสมอๆ จะคุ้มภัยเอ็งได้ ปโตเมตังปราชีดนังสุขโตจุติ จิตะเมตังนิพพานังสุขโตจุติ ข้าพเจ้าจำไว้เพื่อนำมายังเมืองมนุษย์โลกต่อไป และก็เป็นที่น่าแปลกว่าข้าพเจ้าได้ฟังเพียงครั้งเดียวก็จำได้ และก็พอดีเขานำบุญชูจิตทองมา บุญชูคนนี้กับข้าพเจ้ารูปร่างเหมือนกันมาก ข้าพเจ้าได้ยินเสียงยมบาลดุบุญชูว่า เอ็ง เอ็งนี่จะตายแล้วยังก่อเวรไปลักพุทราเขามากิน และพุทรานี้ผิดสำแดง เอ็งจึงตาย เขาก็สั่งให้ตีบุญชู ข้าพเจ้ารู้สึกกลัวจริงๆ เพราะการทรมานต่างๆของขุมนรกนี้เป็นที่น่าหวาดเสียวมาก เมื่อบุญชูคนโน้นถูกตีด้วยหวาย และยมบาลก็สั่งให้ชายทั้งสี่นำข้าพเจ้ามาส่ง มาระหว่างทางชายคนหนึ่งซึ่งมีท่าทางคล้ายกับเป็นหัวหน้าได้เตือนข้าพเจ้า อย่าลืมนะอีกห้าปี เอ็งต้องบวชลูกให้ข้า ข้าพเจ้าจะรับคำ แต่แล้วข้าพเจ้าก็ต้องผละออกเดินห่างจากแก เพราะเวลาแกพูดมีหนอนร่วงออกมาจากปากมาก จึงถามแกว่าลุงจ๋าลุงชื่ออะไร ทำไมลุงจึงเป็นอย่างนี้ แกบอกว่าข้าชื่อเอื้อม คนดอนรัก คือเป็นคนในตำบลตอนดอนรัก ไปถามดูเถิด มีคนรู้จัก ลูกข้าชื่อไอเจีย เมื่อก่อนข้าเลี้ยงช้างได้เงินค่าหญ้า เดือนละหนึ่ง เงินเหลือข้าก็ซื้อเหล้ากิน ผลของการกินเหล้านี้นี่แหละหนอนจึงกินปากข้า การกินเหล้า ทำให้เป็นบาปอย่างใหญ่ ต้องมีหนอนคอยแชะชัยปาก เป็นที่ทรมานอย่างหนักหนา พอมาถึงบ้านข้าพเจ้าเข้าบ้านไม่ได้ เพราะล้อมสายสิญจน์และซัดประสานไว้ จนกระทั่งลุงเอื้อมแกจับข้าพเจ้าเหวี่ยงโคมขึ้นมาบนบ้าน ทำให้บ้านไหวยวบ คนหนีกันหมด เหลือแต่ลูกสาวของข้าพเจ้าอายุสี่ปี นั่งอยู่และถามข้าพเจ้า แม่ไม่ตายหรือ พอบอกว่าไม่ตายหรอก จึงได้เรียกคนขึ้นมาบนบ้าน ข้าพเจ้ารู้สึกใจหาย เพราะตอนที่ฟื้นมานี้เป็นเวลาแปดโมงห้านาที เขาก็ต่อลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกชาวบ้านและพระขอร้องให้ข้าพเจ้าเล่าให้ฟัง และข้าพเจ้าได้ถามถึงลุงเอื้อม ก็ได้ความว่าเป็นพี่ชายของนายทัน ผู้ใหญ่บ้านและตายไปประมาณสามสิบปี และเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีข้าพเจ้า ก็นำมาเล่าให้ชาวบ้านและพระฟังกันจนหมด และต่อมาเมื่อวันที่เจ็ด นางหลำตาย วันที่สี่มีนาคม นางฉายก็ตาย วันที่สี่กรกฎาคม นายเม่นตาย ต่อมาคนสุดท้ายนายปอดสีสิงกำหนดสองปีพอครบพอดีก็ตาย แต่ก่อนแต่ก่อนตายแกไปเที่ยวขุดละลายหัวคะนาที่แกเคยลุกเขามาคืนให้เจ้าของหมด และต่อมาชายคนหนึ่งทางห้วยคันแหลมคือตำบลห้วยคันแหลมได้สั่งลูกหลาน ไว้หลังจากข้าพเจ้าฟื้นขึ้นมาว่ากูตายไปแล้วก็มึงเอาขวานใส่ลงไป ให้กูด้วยกูจะเอาไป เอาขวานไปโค่นต้นงิ้ว พอตายลูกหลานก็เอาขวานใส่ไปให้จริงๆต่อมาแกกลับเข้ามาทรงเด็กๆให้ไปขุดเอาขวานนั้นขึ้นมาบอกว่าไม่ไหวละมันเอาขวานทุบหัวข้าเสียอีกด้วยสิแทนที่จะเอาขวานไปโค่นต้นงิ้วในที่สุดลูกหลานก็ต้องไปขุดเอาขวานนั้นขึ้นมา บันทึกเรื่องราวและเหตุการณ์โดยคุณวสันต์ พิลมไกรภักดิ์ คาถาที่ นางบุญชูศรีผ่อง ได้จำขึ้นมาจากนรกนั้นคือคาถาพญายม เวลาท่องคือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะและต่อด้วยปัตโตเมตังอราชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจิติ จากหนังสืออภินิหารกฎแห่งกรรม รวบรวมโดยนายชั้นลุ่งอิน จัดพิมพ์ที่สำนักพิมพ์เลี่ยงเซียงจงเจริญ จัดพิมพ์โดยครอบครัวทรงวัฒนาสกุล บันทึกเสียง ที่วัดป่าห้วยกุ่ม